สวัสดีครับ พบกับช่องวินครับผม มื้อนี้หาสิมาซ่อนอีฮอกเห็นอีฮอกบ่ เดี๋ยวบ่ เบิ่งตัวอีฮอกกัน
สูงก่อนสูงออกเหรอ
นี่มาครับ
สูงเขานะสูงออกเด้ สูงเขาแล้วเขาออก
ตัวน้อยนะครับ นะครับมาเบิ่งกันเลย สิแกงมื้อนี้สิแกง ว้ามันบ่ได้ไปไหนก็อยู่นี่ก็ ว้า เบิ่งฝีมือ ฝีมือ สุดยอดสุดยอด
โอ้ยแทงหลายบัดนี้ละลาย
ดิ
ลงค่อยๆก็ได้หรอ
ไปเบิ่งกันเลยครับ คือมีตัวเนี้ย
เรียกออก นี่กำลังขึ้นมาเดี๋ยวเรียกกวนมาแล้วมันก็ขึ้นมาแล้ว มันก็ปานนั้นนะเฮ้ย
เป็นตัวน้อยใช่ไหม
เอาก็ยิงขี้ใส่ว่าสมัยนี้หัวกบ โอ้ยเสียงในฝีออกมานำจักหน่อย มีอย่างนอก
เดี๋ยวไปใส่เฟรมประกอบอ่ะ
อีลวกอีลวก
มื้อนี้สิไปแกงแซ่บๆอย่าดราม่านะครับมันเป็นของกินของภาคอีสาน ต้นตรงเก่า
ตัวใหญ่มากเนาะ
โอ้ โห
สาวมาเพลา
นะ เนี่ยเถาอะ
มาแท้
ลายจัง มีคนหักแผว
โมเมน
ดิ ไปเลยเนาะเขาเรียกกัน
ไม่ได้เรียกละ โอ้ไปฆ่ากันอยู่วะเครียดเลย เฮ้ยปีนอักอะไรไป พอเลย
เดี๋ยว
อ๋อจับอีปล่อย
ถ้าเบิ่ง ตอนชดในไล่ๆกันเดี๋ยวค่อยเบิ่งใหม่โอเค โอ้ เมื่อย เมื่อยหลายครับ ส่วนฮวกก็สิได้กิน มาซ่อนอยู่สระเพิ่น เป็นไงครับบรรยากาศ ตอนนี้เราก็ได้ ประมาณสัก แกงหนึ่ง ได้ถ้วยหนึ่ง ภาษาบ้านเราว่าถ้วยหนึ่ง ก็พอ เพราะว่าเราเอาไปแค่กินครับ แค่กิน มันเป็นอาหาร แบบ ของคนอีสาน มันเป็น อาหาร ที่เขาว่าก็เป็นไอ้ฮวกขี้ไส้ มันไม่ได้ฮวกกบเลย วันนี้เขาก็เดินทางกลับครับ ได้มาประมาณถ้วยหนึ่งนะ ไป อันนี้ เอาเพราะเจ้าของเพิ่น เจ้าของสระเพิ่น เพิ่นมาฉีดยาหญ้าอ้อยพอดีครับ เขาบ่ได้มาขโมยเด้เขาขอเพิ่นแล้ว เห็นว่าบ่เป็นหยังครับ นี่เพิ่นไปได้แล้ว เพิ่นบ่อยู่ อันนี้ฮะก็มา ฮอดรถแล้ว นี่จะเฮาสิกลับบ้าน มากับ ผู้ซอย กลับบ้านเรา ได้พอกินแล้ว ดูบรรยากาศครับ ลูกทุ่ง เห็นไหม นี่ครับ ถ้ามาคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ อย่าลืม กดซับตะไคร้ เพื่อจะมีคลิป ให้ ท่านผู้เบิ่ง ต่อไปเรื่อยๆจะมีกำลังใจ ไปครับ บ๊ายบาย